สวัสดียามเช้านะครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC คนบ้ารถไฟด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็อยู่ที่สถานีรถไฟราชบุรีนะครับ วันนี้ก็มีนัดส่งขนมจีบนะครับกับขบวนรถไฟขบวนที่ 172 นะครับแล้วก็ขบวนที่ 32 นะ ตามกำหนดเวลานะจริงๆ 172 จะมาก่อนนะครับ วันนี้ล่าช้า 120 นาทีเลยนะก็โดน 32 แซงนะครับ ตอนนี้ก็ 6:32 นะครับอีกประมาณ 10 กว่านาทีนะ 32 ก็จะเข้านะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะ นำคลิปนะที่ผมถ่าย ที่ราชบุรีไว้นะครับก็จะ รวบรวมนะครับมาลงในคลิปเดียวกันนะครับ ก็รอติดตามรับชมกันนะครับ 6:42 นะครับด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่ 32 เข้าจอดนะ ก็เดี๋ยวส่ง ขบวน 32 นะครับ2กล้องนะครับคันที่ 3 นะ ชีวิตลอย5237นะครับทำขบวน นี่เลยคันที่ 3 นะ แม่ค้าก๋วยเตี๋ยวก็รอขายก๋วยเตี๋ยวนะครับ ยังครับ ยัง เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ ขายดีนะครับวันนี้ เตี๋ยวนะ ด่วนพิเศษที่ 32 นะครับวันนี้ก็ล่าช้าอยู่36 นาทีนะครับ ขบวนรถออกต้นทางชุมทางหาดใหญ่นะ 17:45 นะครับ ตามกำหนดเวลาถึงราชบุรี 6:05 น.แล้วก็กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ปลายทาง 8:10 น.นะครับ วันนี้ก็เดินรถก่อนขบวนที่172นะครับตอนนี้172ก็ล่าช้าอยู่ ประมาณ121 นาทีเลยนะ เตรียมออกนะครับ โอ้ยาวบืดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับไม่รู้ว่าน้าต้อมนี่มาจากไหนนะ เอามาจอดไว้สองหัวนะครับ นี่มี หมายเลข4134นะครับแล้วก็4217นะ เอ๊ะเอามาจากไหนนะมาจอดไว้ตรงนี้นะ <laughs> จอดหัวเดียวไม่แปลกนะนี่มาจอดสองหัวเลยนะ ตอนนี้ก็7 นาฬิกานะครับ เดี๋ยวให้ดู <coughs> น้าต้อมอีกสักนิดนึงนะ ระหว่างที่รอขบวนที่172นะครับ ถ้าแถวราชบุรีนี่นะน้าต้อมนี่ยัง หาดูได้ง่ายนะ แต่ GA นะ ฮิตาชินี่ โอ้แทบ หาไม่เจอเลยนะครับ แต่ GA นี่ก็ถ้าไปอยู่ภาคใต้นะครับก็เจอเยอะนะครับ อย่างวันก่อนนู้นนะที่ผมลงไปถ่าย คลิปที่ปากคลองนะก็เจอเยอะเลยนะครับ ส่วนฮิตาชิก็ไปเจออยู่นู่นชุมทางแก่งคอยนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันต่อนะครับรถเร็วที่172นะครับ เดี๋ยวสักพักก็จะเข้าจอดนะ ช้าอยู่121นาทีนะไม่แน่ใจนะครับว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ 7:20 น.นะครับรถเร็วที่172เข้าจอดนะ QSY 5242ทำขบวนนะครับ
โปรดทราบขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานี ราชบุรี เป็นขบวนรถเร็ว เลขที่ 172 ต้นทางจากสถานีสุไหงโกลกปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้กรุณารอการโดยสารได้ในชานชาลาที่
เอ้าทำอยู่นี่ ไปดิ แหม
2 ขอบคุณค่ะ
นี้ส่ง
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากรถให้ถูกต้องครบถ้วนนะครับ
172 3 กล้องนะครับ
ขบวนรถที่จอดเทียบบนชานชาลาที่2เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่172รับส่งผู้โดยสารจากสถานีสุไหงโกลกไปทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ
ช้า110เลยนะครับวันนี้นะ ก็ดีกว่าเดิมประมาณ10นาทีนะ ตอนแรกช้าตั้ง120กว่านะครับ เร็ว172นะครับสุไหงโกลกกรุงเทพอภิวัฒน์นะ ก็ออกต้นทางนะ12:10 น.นะครับ กำหนดเวลาถึงราชบุรีนะ 5:29 น.แต่วันนี้ช้าอยู่110นาทีนะครับ แล้วก็ถึงปลายทางนะครับ กำหนดเวลา 7:30 น.นะครับที่กรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ เดินทางต่อนะครับรถเร็วที่172นะครับ อ๋อเพิ่งทราบเมื่อสักครู่นะรถเร็ว172นะชนคนนะเมื่อคืนนะที่บ้านส้องนะครับ โอ้ก็ เป็นอะไรที่น่ากลัวนะครับ อาจจะข้ามทางรถไฟหรือว่ายังไงนะครับก็ ระมัดระวังกันด้วยนะครับมีทางข้ามให้ข้ามก็ ข้ามตรงจุดที่ให้ข้ามนะครับ ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าเสี่ยงนะมันไม่คุ้มนะครับ ดูซิพ่วงมากี่คันนะ คนก็ยังเยอะอยู่เลยนะ16 คันเลยนะวันนี้นะ ไม่รู้นะดูจากหมายเลขข้างรถนะ QSY 5229นะครับทำกระบวนด่วนพิเศษทักษิณารัตน์นะครับ <laughs> ขอไปนะครับด่วนพิเศษทักษิณที่37แม่ประจำเวลาเดิมอีกนะ ขนาดถ่ายเวลาใหม่มาตั้งหลายวันแล้วนะ ถ้าสมัยก่อน31มาก่อน37นะครับ วันนี้ชั้น3ก็ยังเยอะอยู่นะ แต่ก็ดูยังไม่แน่นเท่าเดิมนะ โอ้โหตู้ระเบียงนี้หม่นหมองเหลือเกินนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีราชบุรี ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรี โปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่ 2 เป็นขบวนรถด่วนพิเศษ ขบวนที่ 37 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ไปทางสถานีสุไหงโกลก และขบวนรถด่วนพิเศษ ขบวนที่ 45 รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ไปทางสถานีปาดังเบซาค่ะ ขบวนรถทั้งสองขบวนพ่วงรวมกันมานะคะ
ล่าช้าอยู่25 นาทีนะครับ ก็ออกต้นทางนะครับกรุงเทพอภิวัฒน์ 16:10 น.นะครับ ถึงปลายทางสุไหงโกลก 10:35 น.นะครับของวันพรุ่งนี้นะ แล้วก็ขบวน45นะครับไปแยกที่ชุมทางหาดใหญ่นะครับ ถึงปลายทางประดังเบซา 8:05 น.
สำหรับขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจึงรับส่งผู้โดยสารที่สถานีเพชรบุรี และสถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปค่ะ
18:27นะครับเคลื่อนขบวนออกจากราชบุรีนะครับ เอามาครับ 19:01 น.นะครับมาชมกันต่อนะครับ วันนี้มีส่งขนมจีบนะครับรถด่วนพิเศษทักษิณารัตน์ที่31นะ เห็นว่าคันที่6อยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวดูว่าจะยืนตรงหรือเปล่านะครับ ก็ QSY นะครับ5237เอามาถึงก็มืดเลยช้า25นะครับวันนี้ โอ้โห แน่นอีกแล้วนะผู้โดยสารนะ คันที่เท่าไหร่เอ่ย โอ้จะถึงไหม โอ้คันที่6นู่นเลยนะครับ ตู้นี้ นี่นะตู้นี้นะ ยังไม่จอดนะ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่สถานีราชบุรีขบวนรถที่2เที่ยงในชานชาลาที่2เป็นขบวนรถ ด่วนพิเศษทักษิณารัถขบวนที่31รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ไปทางสถานี
ลูกค้ายังไม่ออกมานะครับ
ผู้โดยสารที่มีตั๋วเที่ยวโดยสารไปกลับขบวนรถเที่ยวนี้จะเตรียมสิ่งของและสัมภาระของท่านนำขึ้นโดยสารบนขบวนรถเป็นที่เรียบร้อยค่ะ สำหรับขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะรับส่งผู้โดยสารที่สถานีเพชรบุรีและสถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปค่ะ
อ๋อมาแล้วครับ แหมตกใจนึกว่าลูกค้าลืมนะ <laughs> ยังไม่เรียบร้อยนะครับโอ้พ่อค้าแม่ค้านี่ขายดีเลยนะมีตู้เสบียงก็คนนั่งเยอะเลยนะ ทักษิณารัตน์ที่31นะครับออกต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะ 16:50 นะครับ อ้าวออกแล้วนะ อุ้ย ออกเงียบๆเลย มีเสียงประกาศเลยนะ พอถึงราชบุรีนะครับ 8:37 นะแล้วก็ถึงปลายทางนะครับชุมทางหาดใหญ่นะครับ 7:05 น.นะครับ เดี๋ยวพี่ ก็ ต่อเนื่องจากเทศกาลสงกรานต์นะแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นช่วงปิดเทอมนะครับ ก็มีผู้โดยสารเดินทางกันเยอะนะ นี่มองเห็นป่ะนะ บางส่วนก็ เริ่มปูเตียงกันแล้วนะ ชั้นหนึ่งนะครับ เพชรบุรีนะครับเป็นสถานีต่อไปนะครับ 19:50 น.นะครับมาชมรถเร็วที่169นะครับ วันนี้ก็ แปลกตานิดนึงนะที่ราชบุรีนะปกติ169นี่ผู้โดยสารจะไม่ค่อยเยอะนะ ให้วันนี้ รอขึ้นกันเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูบนขบวนนะว่าจะมีคนเยอะหรือเปล่านะ ปกติจะ โล่งๆทุกวันนะครับ QSY 5240นะครับทำขบวน โอ้ อย่าบอกนะว่าวันนี้คนเยอะ โอ้โหใส่วันนี้น่าจะเยอะจริงครับ วันรถยังเยอะเลยนะ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงจากรถให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ ขบวนรถที่จอดที่บนชานชาลาที่2เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่169รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ไปทางสถานียะลา
ดูท่าจะเยอะนะครับวันนี้นะผู้โดยสารนะ ก็ช้าอยู่27นาทีนะครับ ประตูหน้านู้นก็แน่นเลยนะ ก็เขาจอดราชบุรีนะครับ 19:50 นะครับ วันนี้ก็ช้าอยู่27นาทีนะ ออกต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ 17:30 น.นะครับ ตามกำหนดเวลาถึงราชบุรี 19:23 แล้วก็ พรุ่งนี้นะครับถึงที่ยะลานะ 11:05 น.นะครับ อ๋อผมรู้แล้วว่าวันนี้นะครับ วันที่30เมษายนนะก็ <laughs> พรุ่งนี้เป็นวันแรงงานใช่ไหม วันที่1นะครับ ถึงว่าวันนี้ทำไมผู้โดยสารเยอะนะ ก็ปกติ169นะจากที่ ผมเคยนั่งนะก็ไม่ค่อยมีผู้โดยสารนะ นี่แน่นไปหมดเลย ว้าทุกคันนะครับวันนี้นะ
ขบวนรถเร็วขบวนที่169ออกจากสถานีราชบุรีแล้วจะมาส่งผู้โดยสารที่สถานีปากท่อสถานีเพชรบุรีสถานีชะอำและสถานีหัวหินสถานีต่อไป
ฝรั่งโบกมือให้นะเมื่อกี้ นานๆจะเห็นทีนะครับ169ผู้โดยสารเยอะแบบนี้นะ